สวัสดีทุกคนนะครับผมและนี่คือ EPIC เซเว่น นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปไกด์ตั๋วเลือกฮีโร่ห้าดาวนะครับจากกิจกรรม Epic Dash ก็ขออภัยที่คลิปนี้มาค่อนข้างช้านะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะอัดคลิปกับเพื่อนนะครับเพราะว่ามันมีบางตัวที่ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับก็ทุกคนอาจจะได้มุมมองที่หลากหลายมากขึ้นนะครับแต่ว่าทีนี้ผมลองอัดไปแล้วแล้วมันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเพราะว่าคนดูเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าต้องฟังใครนะครับผมก็เลยเดี๋ยวมาอัดใหม่ให้แล้วกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าในรอบแรกเนี่ยทุกคนน่าจะเลือกฮีโร่ที่จำเป็นต่อ ไอ ดี ตัวเองไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาไกด์ตัวต่อไปแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีเป็น ไอ ดี ใหม่นะครับซึ่งผมก็ต้องเลือกอยู่แล้วนะครับก็เลยเดี๋ยวจะมาเลือกพร้อมกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะบอกในมุมมองของผมนะครับว่าผมมองว่าตัวเนี้ยเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็ตัวนี้ควรเลือกไหมทำอะไรได้นะครับก็ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าตัวนี้เก่งหรือว่าบางคนอาจจะมองว่าตัวนี้มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับหรือว่าถ้าทุกคนมีฮีโร่อยู่ในใจแล้วเนี่ยก็สามารถเลือกมาได้นะครับอ่ะก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าตัวเองจะเลือกตัวอะไรดีนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิด tier list ให้ดูแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของ tier list กันนะครับ tier list ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละตัวให้แล้วกันนะครับก็คือตัวแรกเนี่ยเป็น tier ที่ควรเลือกอัพเต็มมานะครับเป็นตัวที่สำหรับไว้ใช้ พี วี พี นะครับสาเหตุที่ต้องเลือกอัพเต็มมาเนี่ยเพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยมันอัพโสมค่อนข้างเยอะนะครับก็บางตัวอาจจะไม่ค่อยได้กด skill หนึ่งเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโดยรวมก็คือเวลาเราปั้นเนี่ยเราก็ต้องยัดโสมให้มันอยู่ดีนะครับผมก็เลยคิดว่าเลือกอัพเต็มมาก็ดีนะครับตัวแรกก็จะเป็นเซลีนไม้นะครับเซลีนไม้อันเนี้ยเอาไว้แก้ทางพวกตัวที่ใช้ buff แล้วไม่ได้โจมตีนะครับก็แบบว่าชูมือขึ้นมาเฉยๆหรือว่าอาจจะแค่กด buff แบบว่าไม่ได้โจมตีเรานะครับก็คือเราสามารถเอาเซลีนเนี่ยไปจิ้มเขาได้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเวลามันมีคนกด skill ไม่โจมตีนะครับมันจะ buff ดาบตัวเองแล้วมันก็จิ้มศัตรูนะครับถ้าเราใส่ของรักเนี่ยมันก็จะจิ้มศัตรูคนที่ attack มากที่สุดในทีมของศัตรูนะครับแล้วก็ถ้าใครเลือกเซลีนไม้มาเนี่ยผมแนะนำว่าให้เลือก artifact ประจำตัวของมันมาด้วยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจำเป็นในการเล่นเซลีนนะครับแล้วก็ตัวต่อมาเป็นมอสนะครับมอสเนี่ยถึงปัจจุบันเราจะสามารถแก้ทางมันได้นะครับแต่ว่ามันเป็นตัวที่แบบว่าถ้าเราไม่คิดจะแก้มันเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับเพราะว่า skill มันเนี่ยเวลามันเข้า turn นะครับเวลามีคนเลือดน้อยกว่ามันเนี่ยมันจะเหยียบแล้วมันก็จะ fear ทุกคนนะครับก็คือเราก็จะติดสถานะแบบว่าทำอะไรไม่ได้นะครับก็มันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันแรงด้วยแล้วก็ตัวนี้มี mechanic พิเศษนะครับก็คือเวลาเราเลือกมอสมาเนี่ยทุกคนในสนามจะไม่สามารถโต้ได้นะครับก็คือเป็น mechanic ที่ค่อนข้างเปลี่ยนเกมนะครับก็ผมมองว่าถึงปัจจุบันมันจะเริ่มแก้ทางได้แล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่ดีนะครับควรที่จะเลือกมาเป็นอันดับต้นๆนะครับต่อมาเอลิโกสเนี่ยเอลิโกสมันอยู่ในฝั่งของทีม creep นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าทีม creep คืออะไรนะครับทีม creep ก็คือทีมที่แบบว่าจะเล่น speed ก่อนเพื่อนนะครับแล้วก็พยายามที่จะ creep ให้เราตายภายในทีเดียวนะครับซึ่งเอลิโกสเนี่ยถ้าเราหยิบมาเราต้องเข้าใจ mechanic เกมนิดนึงนะครับมันเป็นทีม creep ที่แบบว่ามันไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นนะครับก็คือเวลาเราหยิบเอลิโกสมาเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าเราจะต้อง creep ให้ตายหนึ่งตัวนะครับแล้วจากนั้นเอลิโกสเนี่ยมันจะช่วยโยนกระเป๋าแล้วก็ฆ่าอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เอลิโกสเนี่ยมันสามารถช่วยแก้ทางพวกตัวหลบได้นะครับแล้วก็ตัวต่อมาเป็นเจนัวนะครับเจนัวเนี่ยเจนัวปัจจุบันผมคิดว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วนะครับก็หยิบมาเนี่ยจริงๆผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้แก้มันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัญหากับเรานะครับคือเจนัวเนี่ยเวลามันโดนตีถึงประมาณหนึ่งนะครับมันก็จะเด้งแล้วมันก็จะยืนขึ้นมานะครับแล้ว turn ต่อไปเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเป็น buff ของมันนะครับซึ่ง buff ของมันเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งในเกมที่สามารถแจกให้มันได้นะครับก็คือเป็นโพลิทิสมืดนะครับซึ่งเจนัวเนี่ยถ้าไม่ได้กดมากับโพลิทิสมืดนะมันจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันปาดใครไม่ค่อยได้ถึงปาดได้เนี่ยมันก็ปาดได้แค่ทีเดียวนะครับทีสองทีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวมันก็จะบาง มากๆนะครับคือมันตายง่ายมากๆมันมีอมตะแค่ครั้งเดียวนะครับก็ไอเจนัวเนี่ยผมกดไปตอนที่เวลาเจอพวกแท้งอะไรประมาณนี้นะครับที่แบบว่าอาจจะเกาะหนาๆหรือว่าเป็นตัวธาตุไม้อะไรประมาณนี้นะครับที่ผมมั่นใจว่าเวลาผมยืนแล้วเนี่ยผมจะสามารถปาดมันตายได้นะครับก็แบบว่าอาจจะมีตัวที่ไปสะกิดมันให้มันยืนประมาณนี้แล้วเราก็ปาดมันอะไรประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้มันแพ้พวกกันจอเกาะนะครับก็คือถ้าฝั่งนู้นมี skill กันจอเกาะเนี่ยตัวนี้มันจะตีไม่เข้าเลยนะครับแล้วก็เสริมนิดนึงนะครับเจนัวเนี่ยเจนัวผมมองว่ามันมีตัวหนึ่งที่มันหยิบไปแล้วมันจะค่อนข้างชัวร์มากกว่านะครับก็คือเป็นคาวไฟนะครับแต่ว่าคาวไฟเนี่ยมันจะต่างจากเจนัวตรงที่หนึ่งเลยคือมันไม่มีอมตะนะครับสองเลยคือมันจำเป็นที่จะต้องใช้ Soul Burn นะครับก็ถ้าไม่ใช่สองอย่างนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าคาวไฟเนี่ยดีกว่านะครับถ้าจะหยิบไปแก้พวกเอาไปเจาะเกาะแท้งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นคาวน้ำนะครับคาวน้ำผมมองว่ามันเป็นตัวที่แก้ค่อนข้างยากนะครับคือปกติคนเล่นคาวน้ำเนี่ยมันอาจจะมีแบบว่าใส่ artifact เป็น Holy Sack นะครับก็คือเวลามันเลือดหมดเนี่ยมันจะเกิดใหม่นะครับแล้วยิ่งตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับแล้วยิ่งมันเลือดน้อยเนี่ยมันก็จะยิ่งแรงนะครับก็ผมมองว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างแก้ค่อนข้างยากนะครับก็แนะนำว่าตัวนี้สามารถเอาไปใช้เล่นได้นะครับก็แก้ทางได้หลายตัวอยู่พวกตัวหลบพวกตัวอะไรอย่างนี้ก็ไม่รอดนะครับถ้าแบบว่ามันเลือดน้อยมากๆแล้วมันปาดเราสวนกลับมาเนี่ยคือเราอาจจะตายยกตี้ได้เลยนะครับก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับผมแนะนำว่าให้เลือกมาแล้วกันก็ถ้าจะไปเล่น พี วี พี นะครับแล้วก็ต่อมาโพลิทิสไฟเนี่ยโพลิทิสไฟผมเอาไว้แก้ตัวพวกดัน turn นะครับแต่ว่ามันอาจจะแก้ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเราอยากจะแก้ชัวร์เนี่ยมันต้องกดไปกับยูฟิเน่มืดนะครับซึ่งยูฟิเน่มืดเนี่ยมันไม่ได้มีทุกคนนะครับก็คือตัวนี้มันจะลดดัน turn แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือเวลามีฝั่งโน้นดัน turn เนี่ยมันก็จะดึงไว้ไม่ให้ดัน turn อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวมันจะสามารถแก้พวกตัวใช้ skill ไม่โจมตีได้นะครับก็คล้ายๆเซลีนแต่ว่าคือตัวเนี้ยเซลีนถ้ามีคนใช้ไม่โจมตีเนี่ยมันจะตีเป้าเดี่ยวนะครับคือมันจะสวนแค่หนึ่งคนแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะสวนทั้งตีแล้วมันจะได้ turn อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือเวลาถ้ามันมีตัวเปิดที่เร็วกว่ามันนะครับแล้ว damage ค่อนข้างแรงเนี่ยมันอาจจะตายได้นะครับเพราะว่าตัวมันบางมากๆอันนี้ก็ต้องระวังนะครับเวลาหยิบไปใช้มันก็ช่วยแก้ได้บางสถานการณ์นะครับแต่ว่าบางสถานการณ์เนี่ยมันก็ไม่ควรหยิบไปนะครับประมาณนี้ก็หลักๆโพลิทิสไฟเนี่ยมันเอาไว้ขัด combo ศัตรูนะครับแบบว่าเวลาศัตรูใช้ skill ไม่โจมตีเนี่ยเราก็จะสวนไปหนึ่งทีนะครับแล้วเราก็จะได้ turn อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ulti แบบว่าห้าม buff อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นควรเลือกอัพเต็มนะครับสำหรับ พี วี อี ก็มันจะมีอยู่สองตัวนะครับก็คือเป็นเพเน่กับเทเนเบียแต่ว่าเรามาดูที่เพเน่ก่อนนะครับคือเพเน่เนี่ยเป็นตัวที่ผมมองว่าค่อนข้าง bug แล้วก็ขี้โกงมากๆนะครับคือคณะเดินทางเนี่ยมีอยู่ห้าอันนะครับผมใช้เพเน่เนี่ยไปแล้วสามแล้วก็การล่ามีอยู่ห้าอันเนี่ยเราสามารถใช้เพเน่ทุกอันได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นบอสใหม่ที่มันเป็นจากราศีอย่างเงี้ยคือเราสามารถใช้เพเน่เนี่ยโซโล่ไปได้อีกหนึ่งอันนะครับคือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มมากๆสำหรับ พี วี อี นะครับแล้วก็ พี วี พี เนี่ยมันก็สามารถเล่นได้อยู่นะครับก็เป็นตัวที่พอเล่น พี วี พี ได้นะครับแต่อาจจะไม่ได้แบบว่าน่าเล่นแบบจ๋าๆเท่าตัว พี วี พี นะครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับคือตัวมันแบบว่ามันยืนสู้กับบอสดีนะครับคือมันจะ heal แล้วมันก็ ตีไปตีมาอะไรประมาณนี้เดี๋ยวบอสก็ตายนะครับแล้วก็เทเนเบียเนี่ยเทเนเบียผมมองว่าเราจะเลือกมาก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่เลือกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับเพราะว่าเทเนเบียเนี่ยผมมองว่า content ที่มันจะได้ใช้จริงๆมันคือ Abyss นะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้เป็นสายเล่น Abyss เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีก็ได้นะครับแต่ว่าผมมองว่าถ้าเราเลือกมาติด ไอ ดี เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าด่านปกติเนี่ยพวกด่านทั่วๆไปมันก็สามารถพอที่จะช่วยเคลียร์ได้อยู่นะครับแล้วก็เวลาเราจะใช้งานเนี่ยเทเนเบียมันจะต้องคิดว่าอัพเต็มน่าจะดีที่สุดนะครับถ้าเราจะเอาไปเคลียร์พวก Abyss อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าถ้าเราไม่ใช่สายเล่น Abyss เนี่ยผมแนะนำว่าจริงๆเราไม่ต้องมีก็ได้นะครับตัวเนี้ยแล้วก็ fact อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ Abyss เนี่ยเราสามารถใช้ตัวอื่นแทนได้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันมีแล้วมันจะทำให้ง่ายมากๆอะไรประมาณนี้นะครับก็อันนี้เป็นตัวเลือกละกันผมแนะนำว่าอย่างน้อยติด ไอ ดี ไว้ก็ดีนะครับหรือว่าถ้าใครจะไม่เอาเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคแล้วก็ใน tier ต่อมานะครับอันนี้เป็นตัวเลือกธรรมดา พี วี พี นะครับก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็นลีลิก้าไฟนะครับลีลิก้าไฟเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างดีมากๆนะครับแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยการที่แบบว่าถ้าผู้เล่นใหม่เอาไปเล่นเนี่ยมันจะต้องปั้น speed ที่ค่อนข้างเยอะนะครับถ้า speed ที่อยู่ในช่วงที่ผมค่อนข้างโอเคเนี่ยคือใกล้ๆสามร้อยเลยนะครับหรือว่าถ้าใครทำ speed เกินสามร้อยได้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างดีมากๆนะครับก็ลีลิก้าไฟเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวเปิดที่ค่อนข้างดีนะครับลีลิก้าไฟเนี่ย skill สองมันจะเป็นจองจำนะครับก็คือมันสามารถกันฝั่งนู้นโต้หรือว่าเราสามารถใส่ artifact ให้มันเปิดแล้วก็ดันเพื่อนขึ้นมาก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ulti เนี่ย ulti เวลาเรากดเนี่ยมันจะเลือกดัน turn คนหนึ่งเนี่ยแบบว่าดันกลับไปไกลๆเลยนะครับให้เขาไม่ได้เล่นอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยทีมเราจะได้เป็นล้าง damage skill ด้วยนะครับก็คือเวลาฝั่งนู้นเป็น turn เขาเนี่ยเขาจะตีเราไม่เข้าหนึ่งครั้งนะครับก็เป็นตัวเปิดที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ลีลิก้าเนี่ยสามารถใช้แก้มอสได้นะครับแต่ว่าอาจจะแก้พวก fear อะไรไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยมอสเหยียบมาเนี่ยเราไม่ค่อยเจ็บแน่นอนนะครับแต่ว่าเวลาเราจะเอาลีลิก้าไปเปิดเขาเนี่ยเราก็ต้องระวังพวกตัวแก้ตัวตีหมู่ด้วยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นตัวแก้พวก debuff อะไรประมาณนี้นะครับก็คือตัวข้างๆมันเนี่ยไอเอเลน่าน้ำอันนี้นะครับเอเลน่าน้ำอันเนี้ยมันเป็นตัวแก้ตัวตีหมู่นะครับเป็นตัวแก้ตัวตีหมู่ธาตุน้ำเวลามันโดนตีหมู่เนี่ยมันจะลด damage ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็ฮิวให้เพื่อนร่วมทีมดัน turn อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ulti ของตัวเนี้ยมันจะล้างพวก debuff นะครับก็คือมันสามารถใช้แก้ลีก้าได้นะครับก็คือล้างพวก debuff แล้วก็มอบแบบว่าพันธมิตรทุกคนเนี่ยจะไม่โดน damage skill อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เพล่าเนี่ยเพล่าผมขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับเพล่าผมว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมกลับมาพูดให้ละกันเรามาดูที่โรน่าก่อนนะครับโรน่าเนี่ยเป็นตัวแก้ตัวที่โจมตีโต้กลับค่อนข้างดีนะครับก็คือฝั่งนู้นถ้าเป็น mechanic โต้เนี่ยอย่างเช่นเบลน้ำโต้มาเนี่ยโรน่ามันก็จะช่วยฮิวเพื่อนร่วมทีมให้นะครับคือมันจะฮิวจนแบบว่าตัวโต้มันเล่นไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ulti เนี่ยสามารถกันตายให้เพื่อนได้นะครับก็จะเอาไว้ใช้ตอนที่มอสไม่ว่างงานหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับเป็นการแบบว่าให้ฝั่งนู้นโต้มาแล้วเราค่อยฮิวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามอสเนี่ยมันจะไม่ให้โต้นะครับแล้วก็โรน่าเนี่ยสามารถเอาไป พี วี อี ได้นะครับแต่ผมมองว่า พี วี อี เนี่ยผมว่าไปใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีด่านที่แบบว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้โรน่าขนาดนั้นนะครับคือมันอาจจะมีแต่ว่าตอนนี้ผมยังนึกไม่ออกนะครับคือมันจะเป็นพวก Raid Nightmare อะไรอย่างเงี้ยเหรอคือ Raid Nightmare มันก็เหมือนเดือนหน้าเนี่ยเกมเขาจะเอาออกแล้วนะครับก็ต้องรอดูว่ายังไง แล้วก็ tier ต่อมาเป็นตัวธรรมดา พี วี อี นะครับ ก็ตัวแรกเนี่ยเป็นเดสติน่านะครับ คือสำหรับคนที่ดูคลิปไกด์ผู้เล่นใหม่ของผมเนี่ย ผมจะแนะนำให้เลือกเดสติน่ามาก่อนนะครับ เพราะว่าเดสติน่าเนี่ยเป็นตัว heal balance ที่ค่อนข้างดีนะครับ คือมันสามารถล้าง debuff ก็ได้ ชุบเพื่อนก็ได้ ดัน turn เพื่อนก็ได้ heal เพื่อนอะไรอย่างนี้ก็เป็นตัว balance ที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่ามันจะต่างจากมอนโมนะครับ มอนโมเนี่ยมันจะเด่นเรื่องการล้าง debuff นะครับ ส่วนทามารินจะเด่นเรื่องของการ heal นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นเบลไม้นะครับ เบลไม้เนี่ยเราสามารถเลือกอัพเต็มมาก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกตัวธรรมดามาก็ได้ แต่สาเหตุที่ผมให้เลือกตัวธรรมดามาเนี่ยเพราะว่าเบลเนี่ยสามารถใช้ใน one shot แบนชีได้นะครับ ซึ่ง one shot แบนชีเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราต้องตีโต้ไปแล้วต้องให้ถึงเส้นพอดีนะครับ ก็ถ้าเราเลือกอัพเต็มมาเนี่ยเราก็ต้องไปแก้ของให้มันถึงเส้นพอดีนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ได้เลือกอัพเต็มมาเนี่ย สมมติถ้าเราตีโต้แล้วมันเบาเกินไปเนี่ยเราสามารถอัพโสมช่วยได้นะครับให้มันตีให้ถึงเส้นพอดี อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกนะครับสำหรับการแก้ปัญหาของการ one shot แบนชีนะครับ หรือว่าถ้าใครรีบเนี่ยแล้วอยากเลือกอัพเต็มมาใช้ก็ได้นะครับ ผมมองว่ามันก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน เพราะว่าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นพระเอกในการเคลียร์ พี วี อี นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เคลียร์ พี วี อี ที่เห็นค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดี แล้วก็ต่อมาเป็นพวก พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ทางเลือกนะครับ คือสอง tier เนี้ยเราจะเลือกอัพเต็มมาหรือว่าไม่อัพเต็มอะไรยังไงก็ได้นะครับ ก็ให้เราดูว่าตัวนั้นเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องอัพ skill โสมเยอะไหมนะครับ ถ้าอัพโสมเยอะเนี่ยเราก็อาจจะพิจารณาที่จะเลือกอัพเต็มมานะครับ หรือว่าถ้ามันไม่ได้ใช้โสมเยอะเนี่ยเราก็อาจจะเลือกเป็นตัวธรรมดามาก็ได้นะครับก็ตัวแรกลาวีไฟเนี่ยลาวีไฟผมมองว่ามันเคลียร์ พี วี อี ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ดีเท่าตัวที่เกิดมาเพื่อ พี วี อี นะครับผมว่าตัวเนี้ยมันอาจจะหนักไปทางฝั่ง พี วี พี มากกว่านะครับ ผมก็เลยให้มันมาอยู่ใน tier พี วี พี แทน แต่ว่า พี วี พี ของตัวเนี้ยปัจจุบันมันก็เล่นไม่ค่อยได้แล้วนะครับคือต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเก่งมากๆนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ คือมันหาสถานการณ์ที่หยิบค่อนข้างยากนะครับ คือเวลาหยิบลาวิไฟเนี่ยมันจะต้องให้ฝั่งนู้นเนี่ยไม่แรงมากจนเกินไปนะครับ ก็คือเราจะยืนโต้ไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นตัว mechanic โต้ ก็คือเราจะโต้ไปหาเขาเรื่อยๆนะครับ แล้วพอเราเกรดเต็มเนี่ยเราก็กด ulti stun หมู่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นตัวทางเลือกประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาเรียเนี่ยอาเรียมันจะครอบทุกคนนะครับ แล้วก็ให้ตัวเองเนี่ยยืนโต้อยู่คนเดียวนะครับ ก็อาเรียเนี่ยถ้าเจอมอสหรือว่าเจอโรอาน่าอย่างเงี้ยมันก็จบอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันก็พอที่จะเลือกไปเล่นได้อยู่นะครับ ก็ถ้าใครชอบยืนโต้อะไรแบบนั้นเนี่ยก็สามารถเลือกอาเรียไปได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยถ้าไป พี วี อี ก็พอได้นะครับ ไปดูคนที่เขาปั้นเฉพาะทางนิดนึงนะครับ มันไม่ค่อยยอดนิยมเท่าไหร่ แต่มันก็มีคนใช้อยู่นะครับ แล้วก็ พี วี พี เนี่ยคือผมไม่ได้เล่นทีมแบบพวกทีมถึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือผมไม่สามารถหาสถานการณ์ได้จริงๆนะครับว่าตอนไหนเนี่ยมันควรที่จะหยิบเป็นอาเรียนะครับ แต่ว่าผมเห็นคนอื่นหยิบเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือมันจะ cover ตัวอื่น แล้วมันก็ให้ตัวอื่นล่องหนอะไรประมาณนี้แล้วมันก็ให้ตีแค่มันคนเดียวนะครับ แล้วมันก็จะโต้ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นยูฟิเน่ไม้นะครับ ยูฟิเน่ไม้เนี่ยเราสามารถปั้นแรงๆได้นะครับ แล้วก็ speed อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็เวลามีพันธมิตรเปิด debuff ให้เราเนี่ย ตัวนี้มันจะดัน turn มานะครับ ตัวนี้ถ้าเราปั้นแรงพอเนี่ยเราสามารถใช้ one shot อรุณก้าได้นะครับ แต่ก็ต้องดูดีๆนะครับ ถ้าฝั่งนู้นมีตัวที่ห้ามเราดัน turn เนี่ยเราก็จะเล่นไม่ค่อยได้นะครับ อะไรประมาณนี้ ก็คือตัวนี้สามารถ combo กับลิดิก้าไฟได้นะครับก็ให้ลิดิก้าไฟเปิดก่อน แล้วยูฟิเน่ไม้เนี่ยก็จะดัน turn มานะครับ แล้วก็สับ one shot อรุณก้าแสงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นตัวทางเลือกนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นทางเลือกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ทีละตัว แล้วก็ต่อมาเป็นนักวอลนะครับ นักวอลเนี่ยสามารถใช้แก้อารัมในปัจจุบันได้นะครับ ก็คือมันเปิดมาแล้วก็ใบอารัมเนี่ยอารัมมันก็จะไม่สามารถดึงเพื่อนมาได้นะครับ แล้วก็นักวอลเนี่ยเป็นตัวเปิดที่ไม่ได้ยอดนิยมขนาดนั้นนะครับ เนื่องจากมันมี turn เพิ่มเติม มันอาจจะโดนแก้ง่ายอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่านักวอลเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวที่พอหยิบได้นะครับแล้วก็ ulti เวลามันเปิดเนี่ยมันจะสามารถเพิ่ม cooldown ของ skill ฝั่งตรงข้ามได้นะครับก็เป็นตัวเปิดที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่แล้วก็เพล่าน้ำอันนี้นะครับเพล่าน้ำเนี่ยมันกลับมาเพราะว่าตอนนี้มันมีฮาวายองน้ำนะครับก็คือฮาวายองน้ำเนี่ยเวลามันมีเพื่อนใช้ skill ไม่โจมตีเนี่ยมันจะ buff ขึ้นมาเตะนะครับก็คือมันจะดันขึ้นมาเตะแล้วก็เพล่าเนี่ยเป็นตัวที่ buff ฮาวายองค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เพล่ามันสามารถเปิดพันธนาการใส่ตัวหนึ่งได้นะครับก็คือพันธนาการเนี่ยมันจะห้ามฝั่งนู้นเพิ่มความพร้อมรบนะครับแล้วก็มีห้าม buff อะไรประมาณนี้นะครับแล้ว ulti มันเนี่ยมันก็สามารถช่วยดูดซับ damage ได้นะครับแบบว่าเวลามีพันธมิตรโดน damage เนี่ยมันก็จะแชร์มาให้ตัวเองนะครับแล้วก็มี barrier แล้วก็มี buff ดาบให้เพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นตัวเปิดที่พอใช้ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ base speed ค่อนข้างสูงนะครับทำให้มันปั้นเร็วค่อนข้างง่ายนะครับรันในปัจจุบันเนี่ยโดนแก้ทางง่ายมากๆนะครับก็คือถ้าหยิบรันมาเนี่ย skill สองนะครับมัน buff ก็คือเซรีนเนี่ยสามารถจิ้มมันตายได้เลยนะครับแล้ว ulti มันเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องตีหมู่นะครับเราก็เอาตัวที่แก้ตัวตีหมู่มาแค่นั้นก็เรียบร้อยนะครับมันก็เป็นตัวเปิดที่เอาไว้ใช้เกาะแตกฝั่งตรงข้ามอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อาบิเกลเนี่ยอาบิเกลหยิบแค่เราต้องการที่จะกันตัวอะไรบางอย่างนะครับเช่นตัว damage เราเนี่ยมีตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับที่มันห้ามตายอะไรประมาณนี้เราก็ให้ตัวนั้นเนี่ยไปยืนหลังสุดนะครับแล้วอาบิเกลก็มายืนข้างหน้าแล้วพอตัวนั้นได้รับ damage ถึงตายเนี่ยตัวนี้มันก็จะแจกอมตะให้นะครับก็เป็นการ save ตัวหลังเฉยๆนะครับแค่แบบว่ามอบอมตะให้ตัวนี้ถ้าเป็น อาร์ ที เอ เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับส่วนมากมันจะเห็นใน Guild War อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าจะเป็น arena อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็อเลนเซียเนี่ยอเลนเซียถ้ามีเซียนาเด็กเนี่ยผมแนะนำว่าให้เลือกมานะครับแต่ว่าถ้าเราไม่มีเซียนาเด็กเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเลือกมานะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับก็คือที่ผมให้เลือกมาตอนมีเซียนาเด็กเนี่ยเพราะว่าเซียนาเด็กเนี่ยเวลามันเล่นนะครับคนยืนข้างหน้ามันเนี่ยจะต้องเป็นธาตุไม้นะครับก็เผื่อมอสไม่ว่างเราสามารถเอาอเลนเซียเนี่ยมายืนแทนได้นะครับแล้วก็จุดเด่นของตัวนี้เนี่ยส่วนมากเราจะเจอเลือดที่มันเยอะมากๆนะครับแต่ว่าตัวมันก็ทำอะไรไม่ได้มากนะครับมันก็ได้ประมาณนี้เพราะว่าในการหยิบไปเล่นเนี่ยมันจะมีตัวอื่นที่ผมมองว่ามันดีกว่าเสมอนะครับอันนี้เรื่อง skill ก็ลองไปศึกษาเอาเองแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเจอไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่แล้วก็ลีเลียสนะครับลีเลียสไฟอันนี้เป็นตัว damage turn สองนะครับก็คือ ulti เนี่ยมันจะแรงตามคนที่ตีแรงที่สุดในตี้นะครับแล้วก็เวลามีฝั่งนู้นใช้ skill ไม่โจมตีเนี่ยลีเลียสมันจะล้าง debuff ของพันธมิตรนะครับแล้วก็ยั่วยุศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับลีเลียสไฟเนี่ยผมมองว่าถ้าคนที่จะหยิบไปเล่นเนี่ยต้องเป็นแบบว่าอยากเล่นจริงๆนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นคนหยิบเท่าไหร่นะครับแล้วก็เซตน้ำเนี่ยเอาไว้เล่นกับตัวทีม cleave นะครับก็คือเวลามีพันธมิตรทีม cleave เราเนี่ยตีถึงเลือดที่มันกำหนดนะครับมันก็จะใช้ passive ของมันเนี่ยเหมือนกับว่าตีไปอีกทีหนึ่งนะครับก็คือตีหมู่ไปอีกทีหนึ่งแบบเป็นตัวเก็บงานอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ulti เนี่ยถ้าเราฆ่าศัตรูได้นะครับมันจะทำให้ดับศูนย์ก็คือคนที่เราฆ่าไปเนี่ยไม่สามารถชุบชีวิตกลับขึ้นมาได้นะครับก็จะประมาณนี้ก็อาจจะได้เห็นบ้างนะครับแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็ลูอานะครับลูอาเนี่ยเป็นตัวเปิดที่ค่อนข้างคล้ายนักวอลนะครับแต่ว่ามันอาจจะโดนแก้ทางง่ายกว่า คือเวลามันเปิดเนี่ยมันจะกดเปิดด้วย skill สองนะครับแล้วมันจะทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยมันหลับแต่ว่าเวลาเรากด skill สองเนี่ยมันก็จะเป็น turn เพิ่มเติมนะครับมันก็จะโดนแก้โดยเซรีนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นตัวแก้ turn เพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นตัวเปิดก็ อาจจะพอเห็นได้นะครับสำหรับผู้เล่นเก่าๆ แต่ว่าไม่ได้เจอเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นตัวเปิดที่แก้ทางค่อนข้างง่ายนะครับถ้าหยิบมาเนี่ยเราก็ต้องดูดีๆนะครับว่าฝั่งนู้นเนี่ยก็จะแก้เราหรือเปล่านะครับแล้วก็เอเวล่าเนี่ยเอเวล่าเป็นตัวลดสปิริตการต่อสู้นะครับก็คือฝั่งนู้นเวลามีสปิริตการต่อสู้เนี่ยหรือว่าไอหลอดใต้พลังชีวิตเนี่ยที่มันเป็นสปิริตการต่อสู้นะครับตัวนี้มันจะทำให้สปิริตการต่อสู้เนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับก็คือฝั่งนู้นเนี่ยตัวที่มันต้องใช้สปิริตการต่อสู้เพื่อใช้ skill หรือว่าทำให้มันเก่งเนี่ยตัวนี้เราไปยืนในสนามเฉยๆเนี่ยเราก็แก้ทางได้นะครับแบบว่าตัวฝั่งนู้นก็จะ fighting spirit ไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็ตัวเนี้ยถ้าจะแก้พวกนั้นก็แค่ไปยืนเฉยๆนะครับไม่มีอะไรแล้วก็ damage เนี่ยเหมือนเป็นของแถมมากกว่านะครับแล้วก็ชนิววันนี้นะครับชนิววันนี้มาเรื่อง พี วี อี ก่อนนะครับ พี วี อี เนี่ยมันสามารถเอาชนิวไปยืนคู่กับเพเน่ได้นะครับก็คือเวลามายืนคู่กันเนี่ยเราจะสามารถแทบจะการันตีว่าเราจะเคลียร์แบนชีระดับยากสุดได้นะครับก็คือ สอง ตัวเนี้ยมันจะช่วยกันแบบว่าโอกาส fail ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็เรื่อง พี วี พี เนี่ยเวลาเพื่อนติดพิษนะครับตัวเนี้ยมันก็จะล้างพิษให้นะครับแล้วก็มอบภูมิคุ้มกันให้นะครับแล้วก็ ulti มันเนี่ยยิ่งนานมันก็จะยิ่งแรงนะครับแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเขาจะหยิบไปแก้หมอเลมืดนะครับซึ่งหมอเลมืดเนี่ยถึงแม้ว่าชนิวเนี่ยมันจะแก้หมอเลมืดนะครับแต่ว่าคนที่เล่นหมอเลมืดเนี่ยไม่ค่อยจะกลัวเท่าไหร่นะครับคือเขาก็แค่หยิบตัวที่คิดว่าจะฆ่าไอชนิวได้นะครับแล้วแค่ไม่ต้องโยนพิษใส่มันอะไรประมาณนี้แล้วก็ฆ่ามันก่อน แล้วพอมันตายเนี่ยเราก็กลับมาโยนพิษอีกรอบนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันแก้หมอเลค่อนข้างดีนะครับถ้าเขาโยนนะก็เป็นตัวที่พอใช้ได้นะครับไว้แก้ตัวพิษ แล้วก็เอด้าน้ำเนี่ยเอด้าน้ำอันนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างพึ่ง soul burn นะครับเวลามันตีหมู่เนี่ยมันก็จะมอบล้าง damage skill นะครับแล้วมันก็จะ ulti ต่อก็คือเหมือนเป็นตีหมู่สองรอบนะครับก็คือตัวเนี้ยเอาไป keep แต่ว่ามันอาจจะ keep พวกท่านไม้ไม่ค่อยเข้านะครับเพราะว่ามันแพ้ทางแล้วก็อย่าเอาไป keep พวกตัวที่มันกันตีหมู่นะครับส่วนมากแล้วตัวเนี้ยจะกดมากับลูน่าจันดับนะครับก็คือเป็นลูน่าแสงแต่ว่าลูน่าแสงเนี่ยก็ไม่ได้มีทุกคนนะครับที่มันต้องกดไปกับลูน่าแสงเนี่ยเพราะว่า ulti มันเนี่ยเวลาพันธมิตรใช้ skill ที่ไม่ใช่การโจมตีนะครับมันจะดัน turn ขึ้นมา ก็คือมันจะช่วยให้เอดาเนี่ยดัน turn ขึ้นมาให้ได้เล่นนะครับแล้วก็ลูน่าจันดับเนี่ยจะช่วยแบบว่า seal passive ของฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะใช้แบบว่ากันฝั่งนู้นโต้หรือว่ากันพวก passive ที่มันกัน mechanic ตีหมู่อะไรประมาณนี้นะครับก็จะให้ลูน่าจันดับเนี่ยลูน่าแสงเนี่ย seal ก่อนนะครับแล้วเอดาค่อยตาม แต่ว่ามันจะได้ใช้แค่ Guild War แล้วก็เป็น arena นะครับ อาร์ ที เอ เนี่ยมันกดได้นะครับแต่ว่าส่วนมากแล้วฝั่งนู้นเนี่ยมันจะรู้ก่อน มันก็จะทำ combo ไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นวินเด็ดไม้นะครับวินเด็ดไม้เนี่ยเอาไปเคลียร์ด่านก็ได้นะครับเป็น พี วี อี ที่ก็ดีนะครับแต่ว่าผมมองว่าไปใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับส่วนเรื่อง พี วี พี เนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่แบบว่าเหมือนไปขอฝั่งตรงข้ามวัด speed นะครับถ้าเขาเล่นด้วยเนี่ยก็ดีไปนะครับแต่ว่าถ้าเขาไม่เล่นด้วยเนี่ยมันก็จะยืนเอ๋อนะครับแบบว่าไม่รู้จะทำอะไรต่อก็เหมือนกับว่า feel เราเล่นวาโลอย่างเงี้ยแล้วเราจะชวนเขาไปถ่ายรูปตรงกลางอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราคิดในหัวว่าเราจะยิงฝั่งนู้นให้ตายแล้วเราค่อยชนะเนี่ยก็จะประมาณนั้นนะครับก็เหมือนไปชวนเขาวัด speed แต่ถ้าเขาไม่เล่นด้วยเนี่ยแล้วหยิบมาเป็นอรุณก้าอีนาฟอย่างเงี้ยตัวนี้มันก็จะเหงานะครับมันก็จะแบบว่าอ้าวแล้วก็ยืนงงทำอะไรไม่ได้นะครับตัวนี้มันก็เล่นได้นะครับใน พี วี พี ถ้าอยากเล่นแต่ผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นยุนฮานะครับยุนฮาเนี่ยจะได้เจอส่วนมากแค่เป็น Guild War นะครับคือถ้าหยิบยุนฮาเนี่ยมันก็จะหยิบประมาณว่ายุนฮาแล้วก็อาบิเกลอะไรประมาณนี้นะครับแบบว่ากันยุนฮาตายก็คือเวลายุนฮามันโดนตีเนี่ยมันก็จะสะท้อน damage ไปหาคนที่ตีมันนะครับแต่ว่าส่วนมากถ้าเราไม่ได้ set up มาดีๆเนี่ยมันก็จะโดนเป้งเดียวแล้วมันก็ตายไปเลยนะครับก็เป็นตัวที่หยิบได้ถ้าเราอยากเล่นนะครับหรือว่าถ้าเรามีแผนแก้ทางเนี่ยเราก็หยิบไปก็ได้นะครับแต่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ใน อาร์ ที เอ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับเซียน่าไม้เซียน่าไม้อันเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าเวลาฝั่งโน้นตีไม่ติดคีเนี่ยเราก็จะตีโต้สวนกลับไปนะครับแต่ตัวมันก็ทำได้แค่นั้นนะครับถ้ามันเจอพวกตัวการันตีคีเนี่ยมันก็น่าจะโดนยิงตัวเป็นรูนะครับตัวนี้ก็หยิบได้นะครับแต่ว่าต้องดูนิดนึงนะครับแต่มันก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับปัจจุบันเมื่อก่อนตัวนี้กับชูเนี่ยมันจะมาพร้อมกันนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพอมีตัวการันตีคีเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วก็มาที่เครอนไฟก่อนนะครับเครอนไฟเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่ารอมันหลบนะครับแล้วเราก็จะตีโต้กลับไปตัวมันก็ทำได้แค่นี้นะครับมันก็หยิบไปแล้วก็ภาวนาว่าจะให้มันหลบนะครับแล้วก็ให้มันโต้ไปเรื่อยๆถ้ามันไม่หลบหรือว่ามันไม่โต้เนี่ยตัวมันก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ชูน้ำเนี่ยชูน้ำอันนี้ก็เป็นตัวแบบว่าต้านคีนะครับแล้วก็เป็น damage ที่แบบว่ามีต้านคีเฉยๆถ้ามันเจอพวกตัวที่แบบว่าการันตีคีเนี่ยมันก็ตายนะครับหรือว่าส่วนมากคนที่เล่นตัวเนี้ยเขาจะใส่เซตโต้นะครับถ้าตัวนี้มันโต้ไม่ได้เนี่ยมันก็จะทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็แทยูเนี่ยแทยูเวลามีคนใช้ skill ไม่โจมตีนะครับตัวเนี้ยมันจะเหมือน buff ตัวเองนะครับมันก็จะคล้ายๆพวกเซรีนแล้วก็พวกโพลิทิสอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าแทยูเนี่ยมันก็เอาไปแก้พวกตัวที่แบบว่าไม่โจมตีได้นะครับพวกตัวที่ buff ไม่โจมตีนะครับแต่ว่าผมจะชอบใช้เป็นเซรีนกับโพลิทิสมากกว่านะครับเพราะว่ามันแก้ชัวร์กว่าแทยูเนี่ยเวลามีคนใช้ skill ไม่โจมตีนะครับมันก็จะ buff เดือดดาลนะครับแล้วก็มีล้าง damage skill แล้วก็ ulti มันจะเพิ่ม cooldown คนที่มี attack เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ตีหมู่แค่นั้นแล้วก็ตอนนี้มันมี buff เดือดดาลเนี่ยมันจะไม่สนใจต้านทานเอฟเฟกต์นะครับตัวมันก็เหมือนกับว่ามันจะเก่งแค่ตอนที่มันมีคนที่ไม่ใช้ skill โจมตีนะครับมันก็เหมือนจะได้ buff อะไรประมาณนี้แล้วก็วูคองเนี่ยวูคองเมื่อก่อนมันเอามาเคลียร์รอยร้าวนะครับแต่ว่ารอยร้าวปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับรอยร้าวที่มันเป็นธาตุไม้เนี่ยแล้วก็วูคองส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นใน อาร์ ที เอ เท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเห็นเป็น Arena Guild War คือตัวเนี้ยมันสามารถเอามาล่อเป้าเจนัวได้นะครับเพราะว่าเจนัวเนี่ยมันจะมาตีวูคองนะครับแล้ววูคองมันก็มีต้านเจาะทะลวงแต่ว่าถ้าจะหยิบวูคองมาเพื่อแก้เจนัวเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเจนัวเนี่ยมีวิธีแก้ร้อยแปดวิธีนะครับแต่เหมือนเราเลือกใช้วิธีที่ร้อยเก้าตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับแล้วที่เหลือมันก็เป็นตัว damage เฉยๆนะครับแล้วก็แก้พวกตัวตีไม่ติดคีอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเจอตัวการันตีคีเนี่ยมันก็ตายเหมือนเดิมนะครับซาฮักเนี่ยซาฮักแค่เป็นตัวตีแม่นเฉยๆนะครับปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้เห็นแล้วเพราะว่ามันตก meta ไปแล้วนะครับคนใช้ก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่แล้วก็ skill สองที่มันล้าง debuff ให้พันธมิตรแล้วก็เพิ่มความพร้อมรบเนี่ยคือแค่มันกด buff อะมันก็โดนเซลินทิ่มตายแล้วนะครับแล้วมันก็จะโดนแก้จากพวกตัวที่แก้ turn เพิ่มเติมอยู่ดีนะครับก็เหมือนเป็น damage ที่ตีแม่นเฉยๆถ้าอยากใช้ก็ได้นะครับพวกซาฮักวูคองอะไรพวกเนี้ยถ้าอยากใช้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมมองว่ามันไม่ค่อยจะโอเคใน meta ปัจจุบันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวต่อมาเป็นเมลิซ่านะครับเมลิซ่าเนี่ยเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีคาวไฟเนี่ยมันสามารถเอามาแก้บ้านที่มันเป็นมอสเซียนาเด็กแล้วก็ฟานไฟได้นะครับก็คือตัวเนี้ยมันจะแปะเหมือนเป็นตุ๊กตาคำสาปไว้ที่ฟานไฟนะครับแล้วเราก็ไปตีตัวอื่นพอตัวอื่นตายเนี่ยมันก็จะลากฟานไฟตายไปด้วยนะครับไม่สนหลบอะไรประมาณนี้แล้วก็ปัจจุบันพอมันมีโทริมีลิลิก้ามีคาวไฟเนี่ยผมว่าตัวพวกนั้นมันใช้งานแทนตัวนี้ค่อนข้างดีม มากๆนะครับแล้วก็ชัวร์กว่าตัวนี้มันก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับฟานนี่ได้ข่าวว่ามันจะ buff มาอยู่นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเก่งขึ้นไหมแต่ปัจจุบันฟานกับชาลูนเนี่ยก็เหมือนเป็นสัตว์ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะใกล้สูญพันธุ์นะครับเพราะว่าแทบจะไม่เห็นคนเล่นเลยคือฟานเนี่ยมันก็เป็นตัวเปิดที่ buff ทั่วๆไปนะครับมันก็จะโดนแบบว่าถ้ามัน buff มันก็จะโดนเซลีนจิ้มอะไรประมาณนี้นะครับมันก็มี buff มี turn เพิ่มเติมเปิดเกาะแตกแล้วก็ buff ดาบ buff damage คีอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันก็จะโดนแก้ทางง่ายอยู่ดีก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นชาลูนนะครับชาลูนอันเนี้ยผมไม่เคยเห็นคนหยิบเลยนะครับถ้าทุกคนสงสัยเนี่ยลองไปนั่งอ่าน skill มันก็ได้นะครับแต่ว่า skill มันเนี่ยมันไม่มีจังหวะที่มันจะต้องใช้ตัวมันจริงๆสักทีนะครับก็ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมไม่เคยเห็นใครหยิบเลยนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือ ulti มันเนี่ยมันจะลดความเร็วศัตรูนะครับแล้วก็ถ้าศัตรูมี buff บนหัวเยอะเนี่ยมันก็จะดัน turn ขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะแจก buff ให้ตัวที่ attack สูงที่สุดในทีมเรานะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องหยิบตอนไหนนะครับตัวเนี้ยโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดู พี วี อี ทางเลือกกันบ้างนะครับก็คือตัวพวกเนี้ยมันได้ใช้นะครับแต่ว่ามันจะได้ใช้แค่บาง content นะครับก็คืออารามินตาเนี่ยอารามินตาไฟอันเนี้ยมันก็สามารถใช้เป็นตัวช่วยลง Abyss ได้นะครับในบางชั้น ก็คือมันจะ feel เดียวกับเทนิเบียไฟอันนี้นะครับแต่ว่าอารามินตาเนี่ยมันก็ได้ใช้บ้างในบางชั้นนะครับแต่ถามว่ามีตัวแทนได้ไหมมันก็มีแทนได้นะครับแล้วก็บาร์เอนเซซานเนี่ยได้ใช้ที่เดียวก็คือคณะเดินทางธาตุไม้นะครับซึ่งคณะเดินทางเนี่ยผมมองว่ามันเป็น content ที่เราสามารถมั่วผ่านก็ได้นะครับคือไม่จำเป็นที่จะต้องทำทีมเคลียร์จริงจังก็ได้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเราจะเคลียร์คณะเดินทางธาตุไม้ที่จริงจังเนี่ยเราควรจะมีตัวนี้นะครับแล้วก็บีฮูนะครับอันนี้เพิ่ม damage เผาไหม้เอาไว้ลงบอสตัวใหม่นะครับเป็นจากราศีแล้วก็ชาวอันนี้ก็เหมือนกันนะครับลงจากราศีเหมือนกัน แล้วก็ พี วี พี ถ้ากดไปมันก็จะเป็นมีมนะครับเพราะเหมือนกับว่ามันเป็นตัวที่กดไปเท่เฉยแล้วก็เซซิเลียเนี่ยก็เหมือนบาร์เอนเซซานนะครับก็ลงคณะเดินทางธาตุไม้เหมือนกัน ก็ถ้าจะทำทีมเคลียร์จริงจังเนี่ยควรจะมีนะครับเซซิเลียเนี่ยแต่ว่าในด่านปกติเนี่ยบิกตัวเนี้ยเป็นตัวที่ดีกว่าตัวเนี้ยทุกด้านเลยนะครับแล้วก็ไลก้านี่ก็เหมือนกันเป็นลงจากราศีอันใหม่นะครับคือไอ้บอสจากราศีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเดือนหน้าเนี่ยเขาจะยังใช้ทีมเคลียร์ทีมเดิมอยู่หรือเปล่านะครับก็คือไอ้พวกตัวเคลียร์จากราศีพวกเนี้ยถ้ามันยังใช้ทีมเดิมมันก็สามารถใช้ได้นะครับเฟนลิสเนี่ยเฟนลิสก็เป็นตัว damage พี วี อี ที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าผมมองว่ามันได้ใช้แค่บางที่นะครับแล้วมันก็มีตัวแทนได้ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยถ้าอยากเล่นก็เล่นได้นะครับแล้วก็พาเวลนะครับพาเวลอันเนี้ยเอาไว้ one shot แบนชีนะครับแต่ว่ามี stress มืดด้วยแต่คนที่มี stress เนี่ยมันก็มีแค่ไม่กี่คนนะครับแล้วก็ทีม one shot แบนชีทีมอื่นเนี่ยมันก็มีเหมือนกัน แล้วที่เหลือมันก็เป็นตัว damage พี วี อี ที่ผมมองว่ามันเป็น damage พี วี อี ที่ค่อนข้างปกตินะครับมันก็เป็น damage ทั่วไป คือตัวนี้เราจะเลือกมาก็ได้นะครับหรือว่าเราจะไม่เลือกก็ได้ ผมแนะนำว่าให้ไปดูตัวบนๆมากกว่านะครับไวโอเลตเนี่ยมันก็มันก็เป็นตัวหลบนะครับลง Ancient Inheritance ได้ solo Ancient Inheritance ได้แต่ถ้าถามว่าเอามาลง พี วี อี ทั่วไปเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับคือมันแบบว่ามันก็แทบจะเป็นมีมนะครับแล้วก็ลูลูก้าเนี่ยมันก็อยากจะเล่นก็ได้นะครับมันก็ถ้าใครมองว่ามันน่ารักอยากใช้เนี่ยก็ใช้ได้นะครับมันก็เป็น damage แบบว่าพอใช้ได้ใน พี วี อี นะครับก็กลางๆไม่ได้เก่งมากนะครับแล้วก็ tier ต่อมาเนี่ย tier นี้ผมคิดว่าข้ามไปเลยนะครับไม่ต้องเลือกถ้าจะให้พูดลวกๆเนี่ยก็คือเคนเนี่ยมันเอาไว้ใช้ one shot ไวเวิร์นได้นะครับแต่มันก็จะมีทีมที่ดีกว่านี้แล้วก็เงื่อนไขการใช้เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับเฮดเนี่ยมันก็ได้ใช้แค่รอยร้าวรอบก่อนนะครับที่มันเป็นธาตุไฟ แล้วก็ได้ใช้ใน Ancient Inheritance ของกิลบ้างนะครับแต่ว่าที่อื่นก็ไม่เห็นนะครับคิเซนี่ก็เป็น damage ปกติอารุนก้านี่ก็ไม่เคยเห็นคนใช้นะครับบาซ่าก็ไม่เคยเห็นคนใช้เคนนี่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับไทวินก็เป็นตัวที่บางคนก็มองว่าดีนะครับแต่ผมมองว่าตัวที่ล้าง debuff ดีๆตัวอื่นเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับก็ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับตัวเนี้ยรูดวิกอันนี้ก็ keep ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะ keep เนี่ยผมมองว่าไปใช้ตัวอื่นก็ดีกว่านะครับบีกิต้าก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับคือตัวพวกนี้มันทำอะไรไม่ค่อยได้หมดเลยนะครับฮาวายองอันนี้ก็เคยเตะตายนะครับเมื่อก่อนแล้วก็จะมีพวกลิลิเบตอันนี้นะครับลิลิเบตอันนี้อาจจะ buff ใน patch หน้านะครับก็ต้องรอดูว่ามันจะเก่งไหมแต่ว่าตอนนี้ก็การันตีไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ตัวแจกฟรีเนี่ยอันนี้สามารถรับมาได้ฟรีๆนะครับก็คิดว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะครับบิกเนี่ยในไกด์ผู้เล่นใหม่ผมก็พาไปรับบิกเรียบร้อยนะครับผมว่าเล่นสักพักหนึ่งมันก็ได้แล้วนะครับบิกเนี่ยไอยูนาทามารินอะไรพวกนี้ก็แจกฟรีหมดเลยนะครับก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือถ้าใครสงสัยว่ามันทำอะไรได้เนี่ยก็ลองไปอ่าน skill มันก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะไม่ลงลึกแล้วกันเพราะว่าผมมองว่าไอตัวพวกนี้มันทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมจะแนะนำให้ข้ามแล้วกันแต่ว่าอาจจะมีตัวที่อาจจะเก่งนะครับก็จะมีไฮวินแล้วก็เออร์วาเลนนะครับฮาวายองไอโคเออันนี้ก็แทนคณะเดินทางธาตุแสงได้นะครับแต่มันก็มีตัวที่ดีกว่าแล้วก็ลิลิเบตเนี่ยกำลังจะ buff นะครับก็จับตาดูดีๆส่วนเลไม้อันนี้เนี่ยมันก็เป็นตัว heal ปกตินะครับทำอะไรไม่ค่อยได้โอเคคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังตัดสินใจเลือกไม่ได้เนี่ยว่าจะเลือกตัวอะไรดีนะครับเอาจริงๆผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยคือไม่รู้ว่าจะเลือกตัวเนี้ยมาก่อนหรือว่าเอาตัวนั้นดีอะไรประมาณนี้นะครับยังไงก็ลองตัดสินใจดูเอาแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าใครติดปัญหาเนี่ยก็เข้าดิสมาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าจะถามในคอมมูดูจากยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ